สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเที่ยง อยู่ไฮ่นาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เกี่ยวเขาขี้ไล่พี่น้อง เขาหน้าบ่าวแพงทงนี้โอ้ยขี้ไล่แห้ง โพดโพว่าขี้ไล่พี่น้องเลย จนนั่งเกี่ยวนอนเกี่ยวแหละ มันขี้ไล่อะไรล้อนี่พี่น้อง สวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ โอ้ยผักขะแยงพี่น้องเอ้ย งามมาลีนี่ โอ้ ขะแยงงามกระดอกกระเดี่ย เกี่ยวเขาขี้ไล่นำกันพี่น้อง
เขางาม
ไอ้บ่าวแพงสิให้เบิ่ง ทงนั้นได้ทงนี้เสีย ปีนี้หน้านนได้เขาพี่น้อง หน้าน้ำลุบปีนี้ ลุบเขาตายเบิดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เบิ่งอันนี้ นี่ มีแต่ผักขะแยงบ่มีเขาเลย เบิ่งแน่พ่อ โพดโพ มาหลังตั้งแต่ง ขี้ลายขี้ลายพี่น้องเอ้ยเป็นหายเป็นแห้งอะไร หน้าทงนี่ เบิ่งแน่พ่อ ซ้ำเขาว่านพี่น้อง ตายเป็นเดินเป็นเดินเป็นเดินไป เบิ่งแน่นี่ผ่อนเขา มีแต่เพื่อง <laughs> บ่มีเขาเลยพี่น้องเขามันตาย หันสิป้าก็เสียดายพี่น้องเอ้ย จนหนังเกี่ยวนอนเกี่ยวพี่น้องมันเจ็บแอว อันนี้คือไข่แน่พี่น้องอันนี้ไข่แน่ มาที่ผู้ เป็นหายเป็นแห้ง อะไรนี่ผู้ตายพี่น้องเอ้ย ตายเป็นหย่อมเป็นหย่อม พอ นั่งเกี่ยว นั่งเกี่ยวนั่งเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มีไห่เดียวนี่แหละพี่น้องไข่ไข่นี่ มันเตี้ยโพด หมดแดงไผ่กัด
ให้ขึ้นเลยกระปอก
อืม ผักขะแยงพี่น้อง หอมดอกผักขะแยงเด้เกี่ยวเข้าไปหอมห้อยห้อยห้อยธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย อากาศก็ปลอดโปร่ง เกี่ยวขาวขั้นไปคือเป็ด
บ่ไหวเจ็บแอว
บ่าวแสงจนหลังคดกุกจุงเลย เกี่ยวขาเตี้ย นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยวเฮ็ดแนวใดก็ได้และเพิ่นว่าหน้าเจ้าของ ธรรมแท้เจ็บแอว มื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อยายอ้วนเพิ่นก็จ้างคนแหละพี่น้อง สิจ้างเท่าใดมีแต่ผลสิมาอีกแล้วสิจ้างเต็มที่เท่าใด
นี่เด้เริ่มก่อโตแล้ว
สิจ้างเต็มที่เท่าใดเอาไปเอามาบ่ได้จ้างเต็มที่พี่น้อง จ้างได้จ้างทีละเน็กทีละหน่อยโอ้โหยบ่แพง ก็เลยรอเบิ่งผ้าเบิ่งผลก็เลยเกี่ยวเอาเองไปนำพี่น้อง เกี่ยวไปเองไปก่อนจ้างมื้อละสองสามคนพอได้สอยแห้ง อืมข้านเกี่ยวพี่น้อง นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยว นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยวพี่น้องเลย เอาอันเดียว โพดโพ
เด้อมาเกี่ยวข้าวเตี้ยนำกันเด้อ
เตี่ยโพเตี่ยโพพี่น้องเอ้ย
ใช้กระจมโอโอยเจ็บแอว
เจ็บแมวพี่น้อง นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยว
เขาเขายังพอเบิ่ง เหลือ ปี นี้เขาอะไรบ่มาเขาแบบกิน อ่อนก็อ่อนอยู่ดอก
อืมหมดแตงไผ่คือหลายแท้ หมดแตงไผ่กัดเปล่าแหงพี่น้อง อืม พี่นายบ่าวแพงก็ขึ้นไปอันมัดเขาแล้วพี่น้องเอ้ยมัดเขาเตรียมขนเขา ไปมัดเขากับบ่าวแสงให้น้องแต่งกับพ่อกับแม่เกี่ยว แพงกับสองคนกับบ่าวแสงไปมัดเขา
ก็ก็ผมนี่ เล็กกุ้ง
น่าเจ้าของเฮ็ดได้ก็ได้เพิ่นว่านั่งเกี่ยวนอนเกี่ยว เตี้ยโพดพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เขามาลองต้องแต่ง สำเร็จของเฮือนน้อย เขาอิหยังขี้หลายโพดขี้หลายโพ
นี่หน้าไพ่กับบอกงามเขาพันนี่
ง่ายแขกงามเลย
หน้าน้ำหน้าน้ำลุบ
เออเขาเอาเขามาใส่เขา
หน้าโน่นได้เขาพี่น้อง ผู้ใดหน้าโคกหน้าโน่นได้เขาปีนี้ ผู้ใดหน้าน้ำลุบเลย
บ่เขาเขามาใส่ถึงหน้าเห็นบ่เขาเขาเลย เขามาใส่พร้อมกันเลยกับเฮาเขาเฮา เห็นคือกันเอาแน่ เขาบ่ยากก็เขาตัดเอา
อืมเกี่ยวไป นั่งเกี่ยวนอนเกี่ยว โพดโพเนาะพี่น้อง
คนสูงคนมาเกี่ยวเขาเตี้ยบะนี้
อืม มันสิเจ็บและแอว โอ้ย
เกี่ยวพุดมือพุดคืน
ตาแพงก็สิไปอัน แล้วได้พี่น้องไปมัดเขาแล้วบัดนี้ เกี่ยวเกี่ยว โอ้มาแสงก็นั่งเกี่ยวอยู่พอ เจ็บแอวนะ
กูยืนกูยืนอยู่กะ
หลังจากขึ้นไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ก็ลงมัดข้าวต่อกับบ่าวแสง สองคน มัดข้าวขนข้าวเลยพี่น้อง นี่ยายอ้วนย่านฝนมาว่าซั่น ก้อยข้าวห่มไว้ มัดข้าวต่อพี่น้อง มื้อหนึ่งหลายนาทีพี่น้องเอ้ย ตัวเกี่ยวเมื่อวานนี่มัดเบิดเลยพี่น้องมัดเบิดขนขึ้นเบิด ยันฝนตกลงมา
แม่หมามาขี่ใส่กล้องเขา
บ่าวแสงมาม้ามาขี่ใส่พรเขาแล้วบัดนี้ โพดโพแท้หมายายอ้วนนี่ โอเคพี่น้องมาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงนะพี่น้อง สบายดีสบายดีมามัดเข่าก่อนพี่น้อง เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้